ดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแนะนำ วิธีการใช้งาน Firewall ของ Linux นะครับ Ubuntu ซึ่งเขาก็จะมีมาให้อยู่แล้วนะครับใน Ubuntu รุ่นใหม่ๆ แต่สำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีก็สามารถติดตั้งได้นะครับ โดยไปที่ Command Get นะครับ UFW ตัวนี้นะครับ หรือก่อนจะติดตั้งก็ให้ทำการเช็ค อย่างนี้ก่อนก็ได้ นะครับ ถ้าไม่มีมันถ้าบางครั้งมันก็จะขึ้น inactive คือเรายังไม่เปิดใช้งานนะครับ อย่างเช่น ถ้าปกติเนี่ย ถ้าเราปิดใช้งานเวลา เราเช็ค status เนี่ยครับ ถ้าเขาติดตั้งแล้วก็จะขึ้น inactive แต่ถ้าเกิดเขาไม่มีอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นบอกว่าไม่ unknown อะไรสักอย่าง แล้วก็ทำการ apt get install เข้าไปนะครับ เมื่อเรา status ตรงนี้ขึ้น inactive แล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องทำการ ให้ทำการ allow port นะครับ 22 เอาไว้ก่อนนะครับ นะครับ อันนี้คือเมื่อกี้เราใส่ไว้แล้วครับผมนะครับ เพื่อที่ว่า เมื่อเรา enable ขึ้นมาเนี่ย ถ้าเกิดเรา remote config server เนี่ยครับ มันจะทำให้เราหลุด และเราจะเข้าไป config ไม่ได้นะครับ จากนั้นเมื่อเพื่อนๆเปิดพอร์ต 22 ไว้แล้วนะครับ ก็ทำการ enable firewall ขึ้นมานะครับ ตอบ yes อันนี้ นี่นะครับ วิธีเปิดพอร์ต นะครับ ก็ allow อันที่เราปิดเราไม่ต้องไป deny นะครับ เราเปิดเฉพาะที่เราใช้ เพราะว่า deny all นี่มันจะ default อยู่แล้ว อย่างนี้เดี๋ยวผมจะเปิด พอร์ต 3,000 เพิ่ม นะครับ อันนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีพอร์ต 3,000 เพื่อที่ว่าเดี๋ยวผมจะ test Node JS app ให้เพื่อนๆดู นี่ก็คือ Node มันจะ start พอร์ต 3,000 เอาไว้ ทีนี้เราก็ต้องมา add service พอร์ต 3,000 ที่ firewall ของเรา นะครับ เมื่อเรา allow เสร็จปั๊บ เราก็มาดู status พอร์ต 3,000 เราก็จะ access ได้ นะครับ จากเมื่อกี้ที่เราไม่เปิดมันก็จะ access ไม่ได้ นี่คือพอร์ต 3,000 ทีนี้วิธีการลบ เราก็ ดู u 3 Ufw delete delete ทีนี้เราก็มาดูอีกทีหนึ่ง status นะครับ port 3,000 เราก็ลบออกไปแล้ว เดี๋ยวผมก็ add กลับเข้าไปก่อน Allow 3,000 เมื่อเพื่อนๆ config ตัวนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืม reload ด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว rule ตัวใหม่มันจะไม่ทำงาน นะครับก็ reload เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมา config วิธีการบล็อก IP เครื่องนี้ ตอนนี้เครื่อง MacBook ผมก็ เข้า Service Port 3,000 ได้เห็นไหมครับ เดี๋ยวทีนี้ผมก็จะบล็อกพอร์ต 3,000 จากเครื่องนี้ไม่ให้เข้าใช้งานนะครับ ซึ่งการบล็อกพอร์ต นะครับ เราต้องมา config ที่ไฟล์ before rule นะครับ ก็ sudo nano etc ตาม path นี้นะครับ จากนั้น ให้ใส่ command ตัวนี้เข้าไปนะครับ uwf fw before input p protocol นะครับ tcp แล้วก็ port 3000 ที่ IP นี้ให้ drop นะครับ ให้ใส่มาหลังบรรทัดนี้นะครับ end require line อย่างนี้เราก็กด save ออกมา ก็ reload นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเรียกพอร์ต 3,000 อีกทีนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องนี้เข้าไม่ได้แล้วนะครับ Service Port 3,000 เพราะเราได้ทำการบล็อกพอร์ตตัวนี้ไว้แล้ว นะครับ เราบล็อกพอร์ต 3,000 ไว้ แต่พอร์ตอื่น ที่เราเปิดไว้ยังเข้าได้ อย่างเช่น SSH ก็คือพอร์ต 22 ถ้าผมบล็อก ถ้าเราไม่บล็อก ถ้าผมไม่เลือกพอร์ตตัวนี้ ผมบล็อกซอสที่ IP นี้มันจะเข้าไม่ได้เลยนะครับ นะครับ เข้าไม่ได้เลย เข้าพอร์ต 3,000 ไม่ได้แล้ว อันนี้เราต้องเลือกบล็อกเป็นพอร์ตนะครับ โอเค เดี๋ยวผมปิดเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้า service อีกทีนึง ผม save แล้วผม reload นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ผมก็จะสามารถเข้าพอร์ต 3,000 ได้แล้วนะครับ ทีนี้ไฟล์ที่สำคัญของเขาก็จะมี before rule นะครับ ก็คือถ้าเรา block IP และ port ต้องมา config ไฟล์ before rule แต่ถ้าเกิด เรา config ไฟล์ หลังจากนั้นนะครับ port ทั่วไปนะครับ มันก็จะอยู่ในไฟล์ user rule นะครับ วิธีการ ก็ show status ดูนะครับ นะครับ ทีนี้เราก็จะสามารถ ทำ security ให้กับเซิร์ฟเวอร์เราได้แล้ว เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะโดนโจมตี ด้วย IP address ที่ไม่พึงประสงค์นะครับ ซึ่งเขาก็จะโจมตีพอร์ตที่เราเปิดเอาไว้อยู่แล้ว ซึ่งเราก็ไม่สามารถปิดได้เพราะมี user อื่นที่ยังจำเป็นต้องใช้งาน ถูกไหมครับ ทีนี้เราก็ต้องมาบล็อกเป็น IP แล้วก็บล็อกพอร์ตที่เราเปิดใช้งาน ก็จะทำให้เซิร์ฟเวอร์เราปลอดภัยจากการโจมตี นะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ในคลิปนี้ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ